งามมาก สองดอก เขาไปก่อนหน้ามีคนเก็บดูขานะ มีแฝดหรือเปล่าเนี่ย อืมงามให้ อืมรอบตา อ่อนๆขางามมากเลยค่ะ สวยมาก นี่ดอก ดูค่ะ ขนาดมีคนมาเก็บแล้วฮะก็เกิดมา สวยงามมาก เอาหยาแทะ ดูขานาง โอ้ my gosh อ้วนๆเลย ปิดลมกันสิ โอ้โอ้โอ้ เออมันเกิดขนาดเขาตัดขาเลยด้วยเนี่ย เออ ต้นขา นี่ไหนหนูข้างไง งัดไว้ได้ เออ โอ้ ขาเห็ด ขาเห็ด เฮ้ย มันขาเห็ด โอ้ยฝนตก นอนกิน นี่นี่วันนี้นี่ นี่ด้วยนี่ จะขายยังไง ผลดอกหนึ่ง จ้ะ อ่อนๆเลยดอกใหญ่มาก ดู ดูความเห็ด ฮะ โอ้ my god นี่มันดอกน้อยๆได้พุ่นอ่ะ ดู ไม่พอ ดู จะให้ดู กระดอกกระเดี่ย ว่ามันมาปลูกไว้พุ่นน่ะ เห็ดเผิ่ง พุ่นน่ะ เก็บออกไปกิน ผู้ใดกินเห็ดเผิ่งเนย พี่ หลาย
So old. I had that phone for five years, I think.